แนวทางปฏิบัติรถบรรทุกอ้อยขนส่งอ้อยเข้าโรงน้ำตาลเพื่อความปลอดภัย สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง bao chon คนเกษตรอยู่นะครับก็จะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ bao chon กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องแนวทางการปฏิบัติเพื่อความปลอดภัย ในการขนส่งอ้อยเข้าสู่โรงงานน้ำตาลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า สำหรับรถบรรทุกนะครับ ซึ่งเพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติเพื่อความปลอดภัยนะครับ ทางกรมการขนส่งทางบกนะครับก็มีมาตรการออกมานะครับ รองรับอนุญาตให้รถบรรทุกอ้อย บรรจุอ้อยได้ขนาดไหนนะครับก็ มาติดตามกันนะครับ เพื่อความปลอดภัยและเพื่อจะได้ไม่เสียทรัพย์สินของ พี่น้องที่ขับรถบรรทุกอ้อยกันนะครับซึ่งฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า นะครับก็นับวันเวลาก็ใกล้จะเปิดหีบกันเต็มทีแล้วนะครับซึ่งโรงงานน้ำตาลนั้นก็เดินหน้าจะเปิดหีบนะครับในช่วงวันที่เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับสำหรับฤดูการผลิตนี้นะครับเพื่อความปลอดภัยและเพื่อเป็นแนวทางการปฏิบัติของพี่น้องรถบรรทุกนะครับซึ่งเมื่อปีที่ผ่านมาก็มีเคสที่ทำให้พี่น้องรถบรรทุกนั้นต้องเสีย เงินนะครับเสียรายได้นะครับจากการบรรทุกอ้อยที่ไม่ทำตามกฎของกรมการขนส่งทางบกนะครับกับแนวทางการปฏิบัติของการบรรทุกอ้อยก็ถูกเสียค่าปรับไปก็ ในรอบนั้นก็ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะครับก็ถือว่าความเสียหายของพี่น้องรถบรรทุกอ้อยนะครับ ดังนั้นในปีนี้ก็มีแนวทางปฏิบัติจากกรมการขนส่งนะครับที่อนุญาตให้ พี่น้องที่บรรทุกอ้อยนะครับ ความสูงจากพื้นไม่เกิน สามจุดแปด เมตรนะครับคือจากพื้นดินขึ้นไปถึง หลังนะครับที่เราบรรทุกอ้อยนะครับก็ สามจุดแปด เมตรนะครับสำหรับรถบรรทุกอ้อยบรรทุกอ้อยท้ายไม่บานนะครับด้านบนด้านล่างและด้านข้าง ไม่ยื่นพ้นจากตัวถังรถนะครับ ด้านหน้าไม่เกินกันชนรถ มีสายรัดไม่น้อยกว่าสามเส้นนะครับผูกมัดอ้อยให้แน่นนะครับ ติดธงแดงขนาดใหญ่และแผ่นป้ายสะท้อนแสงมีข้อความสีแดงว่า รถช้า บรรทุกอ้อยและ รถพ่วงบรรทุกอ้อย ไว้บริเวณท้ายสุดของอ้อยนะครับติดสัญญาณไฟสีแดงไว้บริเวณท้ายสุดของอ้อยอย่างน้อยสองดวง และบริเวณด้านข้างรถอย่างน้อยข้างละหนึ่งดวงนะครับ รถต้องจดทะเบียนรถถูกต้องตามกฎหมายพร้อมทั้งทำประกันภัยประเภทประกันอุบัติเหตุไว้ด้วยนะครับสำหรับแนวทางการปฏิบัติของรถบรรทุกอ้อยนะครับ ซึ่งคนขับรถบรรทุกอ้อยนั้นขับด้วยความเร็วไม่เกิน สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเมื่อบรรทุกอ้อยนะครับมีความระมัดระวังบริเวณทางแยกทางร่วมทางโค้งทางขึ้นเนินและในเขตชุมชนเป็นพิเศษด้วยนะครับ ขับรถในช่องทางซ้ายสุดและห้ามขับแซงในที่ชุมชนหรือในที่คับขันอีกด้วยนะครับทิ้งระยะห่างของรถแต่ละคันอย่างน้อยร้อยเมตรเมื่อไม่ได้บรรทุกอ้อย ให้ใช้ความเร็วตามที่กฎหมายกำหนดนะครับเมื่อบรรทุกอ้อยก็ให้ใช้ความเร็วไม่เกิน สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ดังนั้นก็ ระมัดระวังนะครับปฏิบัติตามกฎ อย่างเคร่งครัดนะครับจะได้ไม่เสีย เงินของพี่น้องนะครับเสียค่าปรับเหมือนในปีที่ผ่านมาที่มีเคสของรถบรรทุกอ้อยในเขตภาคตะวันออกนะครับเขต สระแก้วปราจีนนะครับที่มีเคสที่ โดนปรับ สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาทนะครับก็ทำให้พี่น้องรถบรรทุกอ้อยนั้น เสีย เงินไป โดยใช่เหตุนะครับ เนื่องจากการปริมาทประมาทเลินเล่อนะครับการบกพร่องในการ บรรทุกอ้อยนั่นเองนะครับ ดังนั้นก็ ให้ระมัดระวังกันด้วยนะครับสำหรับใน ฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า นั้นฝ่ายโรงงานน้ำตาลก็คาดว่าจะมีผลผลิต ประมาณ เก้าสิบ ล้านตันซึ่งสูงขึ้นกว่าปีก่อนที่ผลผลิตอยู่ที่ หกสิบหก ล้านตัน จากปัจจัยสภาพอากาศที่เอื้อต่อการเติบโตของอ้อย นอกจากนี้ผู้พี่น้องรถบรรทุกก็ ปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัดนะครับจะได้ลดความเสียหายทั้งเรื่องเงินและเวลาด้วยความปรารถนาดีจากกลุ่มโรงงาน